คำสอนพระยามังราย บทที่ 1 ศรีสวัสดีจุ่งจักมี ตี้นี้อาจ๋ารย์เจ้าจักแต่งต๋ามกำแห่งมหาติสสเถร ต๋นเว้นเสียยังกิเลสตัณหาขาดแล้ว ลวดได้ทรงปิฎกะอันผ่านแผ้วตังสาม หากเจียรจ๋าสอนสั่งแก่พญามังรายต๋นนั้นเสวยเมือง คือว่าหริภุญชัยเรืองเจียงใหม่ หื้อได้ไต่ต๋ามกองด้วยกำสอนอันนี้ พญาต๋นใดได้เป๋นใหญ่ หื้อไขว่ไม้เป๋นก๋วย หื้อแป๋งบวยแปดลูก หื้อปลูกไม้ส้มฝาดขมหวาน หื้อย่านหาญหนีอยู่ อย่าละล่วงกำจ๋า หื้อเลี้ยงก๋าสามหมู่ หื้อเลี้ยงปูสามคน หื้อแต่งพลสามด้าน หื้อเลี้ยงล้านสามหัว หื้อมีตั๋วในต๊อง หื้อกระทำต๋นเป๋นดังจ้องรูปฮู้ก๋าง หื้อเลี้ยงนางสามปาก หื้อเลี้ยงนาคสามตั๋ว หื้อมีงัวแสนแอก หื้อเลี้ยงแขกหลาย ตางบ้านเมืองจ่างเลี้ยงเกือตอด อย่าเลี้ยงมอดคบเมือง 17 จ๋ำพวกนี้แล บทว่า หื้อไขว่ไม้เป๋นก๋วยนั้น คือว่า เป๋นต้าวพญา หื้อมีต๋าเล็งแลแผ่ผ่อยังสัณฐานบ้านเมืองตี้ฮ้ายตี้ดี หื้อพิจารณาดูยังเสนาและอามาตย์ ผู้มีคุณและมีโต้ษ หื้อไปทุกแห่งแจ้งตี้ยังไพร่บ้านจาวเมืองตังหลายหื้อแจ้งเป่งหันดี เป๋นดังต๋าก๋วยนั้นแล บทว่า หื้อแป๋งบวยแปดลูกนั้น คือว่า หื้อเลี้ยงข้าจั๊นใน ไว้ผู้มีผญาอาจ หื้อแล้วยังราชกิจจุประก๋าน ประมาณแปดคนนึ่ง เปื้อหื้อนำมายังลาภะโจคปัณณก๋าน แต่บ้านน้อยเมืองใหญ่ตังหลายแปดทิศา ใส่เล่มสางแห่งพญานั้นจุวันแล บทว่า หื้อปลูกไม้ส้มฝาดขมหวานนั้น คือว่าหื้อเลี้ยงคนหลายจ๋ำปวก ส้มนั้นคือคนพิจารณาใส่ตัณฑกรรม ฝาดนั้นคือคนจักเอาส่วยไล่ใบไม้ ขมนั้นคือคนแคล้วหาญอาจสามารถเอายังจีวิตเฮาได้นั้นแล หวานนั้นคือเลี้ยงหมอโหรานายหนังสือผู้ไต้กำนั้นแล บทว่า หื้อย่านหาญหนีอยู่หั้น คือหื้อย่านกั๋วแต่บาปตังมวล หาญนั่นคือหื้อหาญในศีลในบุญอันอาจกระตำยังกองอันดี และหนีนั่นคือหื้อหนีไก๋แต่บาปอกุศลนั้นแล อยู่นั่นคือหื้ออยู่กับด้วยบัณฑิตผู้มีปัญญา ฮู้ศีลฮู้บุญนั่นแล บทว่าอย่าละล่วงกำจ๋านั้น คือว่า เป๋นต๊าวพญาอย่าหื้อละเสียยังถ้อยกำอันเป๋นยังราชคาถาราชสาร อันดีตังมวลไปสันถวเมตีต่างประเทศนั้นแล บทว่า หื้อเลี้ยงก๋าสามหมู่นั้น คือว่า เป๋นต๊าวพญาหื้อมีสติสัมปชัญญะ ฮู้ล้ำเปิงดูยังอันจักวุฒิและบ่ใจ้วุฒิก๋าน เมื่อวันสามยาม เมื่อคืนสามยาม หื้อฮู้แจ้งในเหตุก๋ารณ์อันเป๋นอดีต และอนาคตปัจจุบันนั้นแต๊แล บทว่าหื้อเลี้ยงปูสามคนนั้น คือหื้อได้กระทำต๋ามจารีตประเพณีต๊าวพญาตังหลาย แต่อ่อนนั้นถ้วนสามก่อนจึงจักดีแล บทว่า หื้อเลี้ยงพลสามด้านนั้น คือว่า หื้อแต่งเป๋นครบยำแก้วตังสามเป๋นตี้เปิ้ง แก่คน แก่ตั๋ว แก่บ้าน แก่เมืองแล้วแล กระตำก๋านอันจักวุฒิแก่พระเจ้า พระธรรม พระสังฆะ หื้อรุ่งเรืองไปเมื่อหน้านั้นแล บทว่า หื้อเลี้ยงล้านสามหัวนั้น คือว่าหื้อเลี้ยงเศรษฐีสามคน ผู้นึ่งอยู่ภายใต้ ผู้นึ่งอยู่ปายเหนือเวียง ผู้นึ่งอยู่ก๋างเวียง ผู้นึ่งอยู่ปายใต้เวียง หื้อไว้เป๋นตี้เขาไปหา ยังเข้าของเงินคำแห่งเสนาอามาตย์ตังหลายประก๋าน ประชานราษฎร์จาวเมืองตังหลาย เยียะหื้อคนมีเข้าของเงินคำไว้เยียะล้านนั้นแล บทว่า หื้อมีตั๋วในต๊องนั้น คือว่าหื้อมีผญา ฮู้ล่ำเปิงดูยังสรรพกิจตังมวลในตุ๊กเมื่อแล บทว่ากระทำต๋นเป๋นดังจ้องลูบฮู้ก๋างนั้น คือว่าเมื่อแขกต่างบ้านต่างเมืองมาก็ดี เมื่อไปเป๋นแขกต่างบ้านต่างเมืองก็ดี เมื่อจาวบ้านจาวเมืองนิมนต์ไปนั้นก็ดี กานี้หื้อกระทำสีหนาทองอาจด้วยราชอานุภาวะเป๋นดังก๋างจ้องนั้น อย่าลูบต๋น นัยยะนึ่ง เมื่ออยู่หออยู่เฮือน เมื่อเยียะเวียกกระทำก๋านก็ดี เมื่อเข้าไปสู่แก้วตังสามนั้น กานี้หื้อได้กระทำต๋นเป๋นดังลูบจ้องนั้นแล บทว่า หื้อเลี้ยงนางสามปากนั้น คือว่าหื้อสั่งสอนยังนางอัคคมเหสีด้วยกำสอนสามอัน คือว่า เมื่อสั่งสอนข้าคนนั้น หื้อเขาจ๋าเข้มแข็ง หื้อเขามีตี้กั๋ว เมื่อปากจ๋ากับด้วยเสนาอามาตย์สมณพราหมณ์ตังหลาย หื้อต๋ามปกติ เมื่อปากจ๋ากับด้วยลูกและผัวหื้ออ่อนหวานจิ่งดี สามอันนี้แล บทว่า หื้อเลี้ยงนาคสามตั๋วนั้น คือว่าหื้อได้อุปัฏฐากแก้วตังสาม คือพุทธนาค ธรรมนาค สังฆนาค ด้วยปัจจัยตังสี่หื้อบัวระมวลแล บทว่าหื้อมีวัวแสนแอก คือว่าหื้อมีโวหาร จานจาฉลาดผาดผาย ปิงจั้นปิงถ้อย หื้อเป๋นประโยชนะแก่ต๋นและต้านแต๊แล บทว่าหื้อมีแขกหลายตางนั้น คือว่าฟันเฮือไว้หลายต้า หมาเข้าไว้หลายมื้อ หื้อมีไมตรีสนิทติดต่อกับด้วยบ้านน้อยเมืองใหญ่ตังหลายตุ๊กแห่ง แจ้งตี้จิ่งดีแล บทว่า บ้านเมืองจ้างเกือตอดนั้น คือว่าไพร่บ้านจาวเมืองยินลำบากเหลือใจ๋เสียแล้ว คนต้าวขุนมีกรุณาเล้าโลมไพร่บ้านจาวเมืองตังหลาย หื้อเขามีกำผาโมทย์ จมจื้นยินดีด้วยอันจักตั้งในบ้านในเมืองนั้นจึงดีแล บทว่า อย่าเลี้ยงมอดขบเมืองนั้น คือว่าอย่าได้เลี้ยงเสนาอามาตย์ บ่าวแก้วฝูงร้าย มักข่มเหงเตงอาชญาธรรม โลภล่วงปล้นประมาณ บาปไหม้ใส่โต้ษ หื้อจาวบ้านจาวเมืองตังหลายลำบากมากนัก ก็อย่าหื้อได้เลี้ยงฝูงคนเป๋นผีกะผีปอบไว้ในบ้านในเมืองบ่ดีแล